เกาะติดยูโร 2024 นะครับ เป็นเรื่องราวของแมตช์นัดชิงชนะเลิศในความทรงจำนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอนับเฉพาะตั้งแต่ยุค 90 แล้วกันนะครับ เท่าที่มีโอกาสได้ดูเกมมาเนี่ยในปีที่ผ่านๆมานะครับยุค 90 เนี่ยโอ้โหมีหลายแมตช์นะครับในยูโรรอบชิงชนะเลิศนะครับ แต่ว่าขอเลือก 4 แมตช์แล้วกันนะครับในความทรงจำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Sport Insider นะครับกับผมต้อมธนรัชต์ เฟื่องไทยกุลนะครับวันนี้เกาะติดยูโร 2024 นะครับเป็นเรื่องราวของแมตช์นัดชิงชนะเลิศในความทรงจำนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอนับเฉพาะตั้งแต่ยุค 90 แล้วกันนะครับเท่าที่มีโอกาสได้ดูเกมมาเนี่ยในปีที่ผ่านๆมานะครับยุค 90 เนี่ยโอ้โหมีหลายแมตช์นะครับในยูโรรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่ว่าขอเลือก 4 แมตช์แล้วกันนะครับในความทรงจำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับแมตช์แรกครับเป็นยูโรปี 1992 นะครับเป็นเทพนิยายโคนมนั่นเองนะครับเดนมาร์กเอาชนะเยอรมนีไปได้ 2-0 นะครับ จริงๆแล้วปีนั้นเนี่ยทีมชาติเดนมาร์กจะไม่ได้เข้าแข่งขันยูโรแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาเนี่ยเหมือนกับว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตนะครับให้สามารถเข้ามาแข่งขันในรายการนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่ใช่เดนมาร์กนะครับแต่ว่าเป็นทางยูโกสลาเวียนะครับแต่ว่ายูโกสลาเวียเนี่ยโดนแบนนะครับแล้วก็เดนมาร์กที่ได้มาแข่งขันในยูโรปี 1992 เนี่ยเตรียมตัวเพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับโอ้เตรียมทีมแค่อาทิตย์เดียวก่อนมาแข่งนะครับแต่ว่าเดนมาร์กก็จัดการล้มทีมต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งเศสครับอังกฤษเนเธอร์แลนด์จนได้เข้าชิงกับเยอรมนีนะครับ เกมการแข่งขันนัดชิงเริ่มขึ้นครับ เดนมาร์กที่นำโดยไบอันเลาดูฟนะครับปีเตอร์ชไมเคิลลงสนามดวลกับเยอรมนี นำทัพมาโดยเซฟานเอฟเฟนแบกนะครับ มาติอัสซัมเมอร์แล้วก็เจอร์เยนคินส์มันนะครับเกมนั้นเนี่ยโอ้โหใครเห็นก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ เยอรมันชนะแน่ๆสุดท้ายครับเดนมาร์กทำได้ครับล้มเยอรมนีในนัดชิงชนะเลิศคว้าแชมป์ยูโรได้เป็นสมัยแรกของพวกเขานะครับก็ได้2ประตูนะครับจากทางจอห์นเยนเซ่นแล้วก็คิมวินฟอร์ดนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างเทพนิยายโคนมได้สำเร็จนะครับ แมตช์ที่2ครับโอ้โหเป็นปีที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับนั่นก็คือยูโร 2004 กับกำเนิดเทพนิยายกรีซ โค่นโปรตุเกสในนัดชิงชนะเลิศนะครับมีเดนมาร์กแล้วก็ไม่มีกรีซไม่ได้นะครับปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากรีซเป็นม้ามืดขนาดแท้เลยนะครับดวลกับโปรตุเกสในนัดชิงชนะเลิศนะครับปีที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินวลีที่ว่า football is coming home นะครับปีนั้นเนี่ยมีวลีที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับกรีซที่สร้างมันขึ้นมานั่นก็คือเกมรุกจะทำให้คุณชนะนะครับแต่ว่าเกมรับก็จะทำให้คุณเป็นแชมป์ซึ่งกรีซแสดงให้เห็นแล้วนะครับ ปีนั้นเนี่ยกรีซสร้างเซอร์ไพรส์นะครับผ่านเข้ามาแข่งขันแล้วก็ล้มทีมต่างๆได้มากมายนะครับผ่านคู่แข่งทั้งโปรตุเกสตอนนั้นที่เป็นเจ้าภาพนะครับแล้วก็ล้มสเปนรัสเซียแต่นี่นะครับมันคือโชคชะตาฟ้าลิขิตครับกรีซโคจรมาเจอกับโปรตุเกสเจ้าภาพในนัดชิงชนะเลิศครับแล้วที่สำคัญแน่นอนว่าโปรตุเกสเจ้าภาพเนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างแค้นกรีซให้ได้นะครับเพราะว่าพวกเขาแพ้กรีซมาในนัดแรกนัดเปิดสนาม1-2นะครับโปรตุเกสครับขนผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ลงสนามทั้งคริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นดาวรุ่งในตอนนั้นครับวัยละอ่อนเลยแล้วก็แกนหลักอย่างทางเดโก้แล้วก็ลุยส์ฟิโก้นะครับลุยส์คอตตาแต่ว่าเกมนั้นครับกรีซมาได้ประตูชัยนะครับจากทางอันเจลอสชาริติอัสนะครับในนาทีที่57นะครับเกมนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูนัดชิงชนะเลิศนะครับโอ้โหโปรตุเกสบุกยับเลยครับแล้วก็ เกือบจะได้ประตูชัยหลายลูกนะครับแต่ว่าเกมรับของกรีซที่เหนียวแน่นนะครับแล้วที่สำคัญคือเรื่องของดวงนะครับกรีซเนี่ยโหน่าโดนหลายลูกแต่สุดท้ายก็ไม่เสียประตูนะครับสุดท้ายกรีซเฉือนโปรตุเกสนัดชิงชนะเลิศคว้าแชมป์ยูโร 2004 ได้สำเร็จในปีนั้นนะครับก็เป็นที่มาของเทพนิยายกรีซมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แมตช์ชิงที่3แมตช์ต่อมาในความทรงจำนะครับนั่นก็คือยูโร 2016 นะครับโปรตุเกสเฉือนชนะฝรั่งเศสไปได้ 1-0 ครับโปรตุเกสผ่านความขมขื่นมานะครับโอ้โหหลายปีเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่ปี 2004 ที่พวกเขาพลาดแชมป์ไปนะครับแพ้ต่อกรีซแล้วก็วันเวลาผ่านไปพวกเขาสามารถกลับเข้ามาเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้อีกครั้งนะครับเจอคู่แข่งที่สำคัญอย่างฝรั่งเศสนะครับ เอาครับปีนั้นโรนัลโดกับการเล่นยูโรเป็นสมัยที่ 4 ของเจ้าตัวนะครับแล้วก็กำลังจะทำความฝันให้สำเร็จให้ได้นั่นคือเป็นแชมป์ยูโรนะครับ โปรตุเกสผ่านเข้าชิงชนะเลิศด้วยฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับ รอบแบ่งกลุ่มก็เข้ารอบด้วยอันดับ 3 ที่ดีที่สุดนะครับรอบ 16 ทีมครับ ก็เฉือนชนะโครเอเชียไปได้ 1-0 นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษพอในรอบ 8 ทีมครับโปรตุเกสเจอทางโปแลนด์นะครับแล้วโปรตุเกสก็โอ้โหลุ้นเหนื่อยนะครับสุดท้ายแล้วโดนจุดโทษเอาชนะโปแลนด์นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับรอบรองชนะเลิศโปรตุเกสคืนฟอร์มนะครับเอาชนะเวลไปได้2-0นะครับผ่านเข้าชิงชนะเลิศไปเจอกับโอ้โหยอดทีมในตอนนั้นเลยนะครับอย่างทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทัพตาไก่ตอนนั้นนำทัพมาโดยปอล ป็อกบานะครับปาทริกเอฟราโอลิเวียชิลูนะครับอองตวนกิสมันแล้วก็ฮูโกยอริสนะครับส่วนโปรตุเกสก็มีนานี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดจาวมาริโอรุยพาติซิโอนะครับแล้วก็ดาวรุ่งอย่างเรนาโตซานเชสนะครับเกมเริ่มต้นขึ้นครับ ช่วงต้นเกมคริสเตียโนโรนัลโดครับโดนตัดฟาวล์แล้วก็มีอาการเจ็บนะครับตั้งแต่นาทีที่7นะครับแต่ด้วยสไตล์การเล่นหรือว่าสไตล์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเจ้าตัวก็ฝืนเล่นไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับในนาทีที่ 25 เล่นต่อไม่ไหวแล้วครับก็ต้องถูกถอดออกไปในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก็เหมือนเป็นฝันร้ายของโปรตุเกสนะครับเพราะว่าโอ้โห ขาดคริสเตียโนโรนัลโดไปเนี่ยก็เหมือนขาดผู้นำทัพในสนามนะครับกำลังใจก็เริ่มที่จะถดถอยลงไปนะครับ ตลอดช่วงเวลาที่โรนัลโดอยู่ข้างสนามเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับแม้ว่าจะมีอาการเจ็บก็ตามแต่ว่าด้วยสภาวะผู้นำสูงครับออกมายืนสั่งการเพื่อนร่วมทีมนะครับร่วมกับกุนซือของพวกเขานะครับพอเสียโรนัลโดไปครับฝรั่งเศสเห็นแล้วก็ได้ใจนะครับโหมบุกอย่างหนักเลยนะครับสุดท้ายก็จบ 90 นาทีเสมอ 0-0 ครับแต่ว่าฟุตบอลก็เป็นอย่างนี้ครับเมื่อคุณฆ่าเขาไม่ได้เมื่อมีโอกาสคู่แข่งก็มักจะฆ่าคุณเสมอนะครับโปรตุเกสมาได้ประตูชัยจากทางเอแดนนะครับในนาทีที่ 109 นะครับก็ส่งให้โปรตุเกสเนี่ยคว้าแชมป์ยูโรปีนั้นได้สำเร็จนะครับก็สมหวังสักทีนะครับสำหรับทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนัดสุดท้ายครับยูโร 2020 นะครับก็เลื่อนมาแข่งขันในปี 2021 นะครับอิตาลีเอาชนะจุดโทษอังกฤษไปได้นะครับปีนั้นเนี่ยโอ้โห เกิดวลีที่ว่าฟุตบอล is coming home อีกครั้งนะครับเพราะว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ยมาแข่งขันที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่แฟนบอลอังกฤษน่าจะเสียใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าในช่วงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านๆมาเนี่ยอังกฤษมักจะไร้ความสำเร็จนะครับตั้งแต่ที่พวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้นะครับแล้วก็โอ้โหยากมากๆนะครับกว่าที่อังกฤษเนี่ยจะ ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศได้นะครับและที่สำคัญในยูโร 2020 หรือว่าแข่งขันในปี 2021 เนี่ยพวกเขาโอ้ฟอร์มดีมากๆนะครับจนสามารถผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับทางอิตาลีได้นะครับปีนั้นเนี่ยโอ้โหวนไปแข่งหลายๆประเทศนะครับแต่ว่านัดชิงเนี่ยมันเหมือนเป็นการเขียนบท ให้อังกฤษมาแข่งขันที่เวมบลีย์นะครับรอบที่ผ่านมาครับก่อนที่จะมาถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มอังกฤษเป็นแชมป์กลุ่มนะครับรอบน็อกเอาท์ก็เอาชนะเยอรมนีได้เอาชนะยูเครนได้นะครับแต่ว่าจะฟอร์มแกร่งหน่อยก็คือรอบรองชนะเลิศนะครับที่โดนเดนมาร์กนำก่อนแต่ก็พลิกกลับมาชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ อังกฤษเข้ามาชิงกับอิตาลีนะครับอิตาลีตอนนั้นก็นำทัพมาโดยดอนนารุม่านะครับโบนุชีจอร์จินโญ่แล้วก็คีเอลลินี่นะครับพอการแข่งขันเริ่มขึ้นนะครับอังกฤษเนี่ยนำก่อนนะครับ 1-0 จากลุคชอนะครับก่อนที่อิตาลีจะตีเสมอได้นะครับจากทางโบนุชีเกมยืดเยื้อจบ 90 นาทีจบ 120 นาทีเสมอกันนะครับสุดท้ายต้องโดนจุดโทษตัดสินนะครับและเป็นทางอิตาลีครับที่ทำได้ดีกว่าพลาดน้อยกว่านะครับในการดวลจุดโทษก็ทำให้อิตาลีคว้าแชมป์ยูโร 2020 นะครับก็ถือเป็นแชมป์ยูโรสมัยที่ 2 ของพวกเขาได้สำเร็จนะครับซึ่งทีมชาติอังกฤษแล้วก็แฟนบอลต่างคอตกกันเป็นแถวเลยครับโหถ้าใครจำกันได้ช่วงนั้นเนี่ยแฟนบอลอังกฤษเศร้ามากนะครับพอคิดว่าพวกเขาน่าจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับสุดท้ายก็อดชูถ้วยแชมป์นะครับซึ่งโอเคอังกฤษครับพอเจอ ความพ่ายแพ้ในนัดนั้นเนี่ยโอ้โหก็ถูกวิจารณ์ยับเลยนะครับในเรื่องของ การดวลจุดโทษที่มักจะทำได้ไม่ดีนะครับหากต้องตัดสินด้วยการดวลถึงฎีกานั่นเองนะครับและที่สำคัญครับวลีของแฟนบอลอังกฤษ Football is coming home ครับถูกแฟนบอลอิตาลีลบล้างด้วยวลีที่ว่า Football is coming Rome นะครับแหมเจอล้อแบบนี้เข้าไปแฟนอังกฤษชอกช้ำหนักกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศที่แฟนบอลอังกฤษไม่อยากจดจำเลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของนัดชิงชนะเลิศในความทรงจำของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับเพื่อนๆหรือว่าแฟนไทยรัฐสปอร์ตเนี่ยมีนัดชิงยูโรในความทรงจำแมตช์ไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับนี่คือ Sport Insider ทั้งหมดนะครับกับแมตช์นัดชิงชนะเลิศในความทรงจำของศึกฟุตบอลยูโรนะครับวันนี้ต้อมธนรัชต์เฟื่องไทยกุลลาไปแล้วสวัสดีครับ รวมต้อนรับมหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2024 กับแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลารวมสนุกได้ง่ายๆผ่านการส่งไปรษณียบัตรหรือโปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์หรือว่าแอปเป่าตังนะครับส่งได้ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 นะครับส่งก่อนมีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่เพิ่มสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางทุกสื่อในเครือของไทยรัฐนะครับ
สนับสนุนโดยเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาทถึง 14 กรกฎาคม 2567
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ